สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพึ่งนะคะ นางสาวเพ็ญนพร คุณเกตค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นม.ปลายนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำราชาศัพท์กันนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
คนไทยมีวัฒนธรรมที่ยึดถือกันเป็นปกติ คือการเคารพนับถือผู้ที่สูงอายุ ชาติกำเนิดและตำแหน่งหน้าที่ สื่อที่แสดงออกอย่างชัดเจนคือการแสดงกิริยามารยาทอันเคารพ นอบน้อมและใช้ภาษาอย่างมีระเบียบแบบแผนอีกด้วย ภาษาที่ใช้อย่างมีระเบียบและประดิษฐ์ตกแต่งเป็นพิเศษเพื่อใช้กับบุคคลที่มีฐานะต่างๆทางสังคมดังกล่าวเราเรียกว่าคำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์คือคำที่ใช้สำหรับพระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์ แต่ปัจจุบันคำราชาศัพท์มีความหมายรวมถึงคำสุภาพที่สุภาพชนต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมตามฐานะของบุคคลทุกระดับและเหมาะสมกับกาลเทศะด้วย ลักษณะ ของคำราชาศัพท์ 1. คำนามที่นำมาใช้เป็นราชาศัพท์ พระบรม พระบรมราชใช้นำหน้าคำนามที่สมควรยกย่องสำหรับพระเจ้าแผ่นดินโดยเฉพาะ เช่น พระบรมราโชวาท พระบรมราชโองการ พระราชใช้นำหน้าที่สำคัญลงมา เช่น พระราชศาสตร์ พระราชประวัติ พระใช้นำหน้าคำนามทั่วไปบางคำ เช่น พระเกศา พระหัตถ์ พระอาจารย์ พระเก้าอี้ 2. คำสรรพนามแบ่งเป็นบุรุษสรรพนามแยกไปตามฐานะของผู้ใช้คำราชาศัพท์ บุรุษที่หนึ่งผู้พูดเอง หญิงใช้หม่อมข้าพระพุทธเจ้า ชายใช้กระหม่อมเกล้ากระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า บุรุษที่สองผู้พูดด้วยแยกไปตามฐานะของผู้ที่พูดด้วย เช่น ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทใช้กับพระมหากษัตริย์ พระบรมราชินีนาถ ใต้ฝ่าละอองพระบาทใช้กับพระบรมโอรสาธิราช ใต้ฝ่าพระบาทใช้กับเจ้านายชั้นรองลงมา เจ้าฟ้าหรือเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ พระบาทใช้กับเจ้านายชั้นผู้น้อย เช่น ระดับหม่อมเจ้า บุรุษที่สามผู้พูดถึงทั้งหญิงและชายใช้ว่าพระองค์ พระองค์ท่าน 3. คำกริยาศัพท์ คำกริยาศัพท์ ที่เป็นราชาศัพท์โดยเฉพาะ เช่น โปรด ประทับ ประชวร ประสูติ กริ้ว ดำรัส เสด็จบรรทม คำกริยาเหล่านี้ไม่ต้องมีคำว่าทรงนำหน้าและจะนำไปใช้ในภาษาธรรมดาไม่ได้ด้วย ต่อไปคำกริยาที่ใช้ในภาษาธรรมดาเมื่อต้องการแต่งเป็นกริยาราชาศัพท์ ต้องเติมทรงข้างหน้า เช่น ทรงจาม ทรงขับร้อง ทรงยินดี ทรงเล่าเรียน ทรงศึกษา ทรงเล่น ทรงสดับ พระเทศนา ต่อไปคำนามที่ใช้ราชาศัพท์บางคำที่ใช้ทรงนำหน้า เช่น ทรงพระกรุณา ทรงพระราชดำริ ทรงพระอักษร ทรงพระราชนิพนธ์ ต่อไปคำนามบางคำเมื่อทรงนำหน้าใช้กริยาราชาศัพท์ได้ตามความหมายเช่น ทรงเครื่องแต่งตัว ทรงเครื่องใหญ่ ตัดผม ทรงศิลป์ ทรงธรรม ทรงบาตร ทรงเรือ ทรงกีฬา ทรงรถ ทรงดนตรี 4. คำกริยาบางคำมีใช้ต่างกันตามนามฉัน กินเสวยใช้กับพระเจ้าแผ่นดิน พระบรมวงศานุวงศ์ พระสมเด็จพระสังฆราช ฉันใช้กับพระสงฆ์ รับประทานใช้กับสุภาพชนทั่วไป ตายสวรรคต ใช้กับพระเจ้าแผ่นดิน สมเด็จพระบรมราชินี สมเด็จพระโอรสาธิราช ทิวงคตใช้กับสมเด็จพระบรมราชชนนี พระราชาต่างประเทศใช้กับเจ้าพระยานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีถึงแก่อนิจกรรม ใช้กับเจ้าพระยาข้าราชการชั้นสูงถึงแก่กรรมใช้กับสุภาพชนทั่วไป มรณภาพใช้กับพระสงฆ์ ตัวอย่างคำราชาศัพท์สำหรับพระภิกษุสงฆ์ คำนามภัตตาหาร อาหาร ไทยทาน สิ่งของถวาย อาสนะที่นั่ง กุฏิที่พักในวัด เภสัชยารักษาโรค ธรรมาสน์ที่แสดงธรรม คำสรรพนาม อาตมา ภิกษุเรียกตนเองกับผู้อื่น ผมกับผม ภิกษุเรียกตัวเองใช้กับภิกษุด้วยกัน มหาบพิตร ภิกษุเรียกพระมหากษัตริย์ โยม ภิกษุเรียกคนธรรมดาที่เป็นผู้ใหญ่กว่า พระคุณเจ้า คนธรรมดาเรียกสมเด็จพระราชาคณะ ท่าน คนธรรมดาเรียกภิกษุสงฆ์ทั่วไป คำกริยาประเคน ยกของด้วยมือมอบให้พระ ถวาย มอบให้ ฉัน กิน อาพาธ ป่วย มรณภาพ ตาย อนุโมทนา ยินดีด้วย จำวัด นอน คำลักษณนาม รูป เป็นลักษณนามสำหรับนับจำนวนพระภิกษุ เช่น พระภิกษุสองรูป คนทั่วไปนิยมใช้คำว่าองค์
เราก็เรียนกันไปจบแล้วนะคะ ในเรื่องของคำราชาศัพท์นะคะ ครูคิดว่านักเรียนก็พอจะเข้าใจแล้วนะคะ ว่าคำราชาศัพท์คืออะไร แล้วก็ลักษณะของคำราชาศัพท์มีอะไรบ้าง วันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอ